อุ้ยพี่จ๋าท้องใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
อุ้ยอีกกี่วันคลอดคะเนี่ย
ดู อีกไม่เกิน7วันคลอดแล้วค่ะ
7 วันโอ้โหย
ใช่ นี่
ท้องใหญ่มากนี่ใกล้คลอดแล้วอะพี่จ๋าไม่มีท้องแตกเลยอะ
ใช่เอามาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆเลยนะคะนี่
ท้องเนียนมาก
หลายคนบอกว่า 8 เดือน 9 เดือนเนี่ยเดี๋ยวก็แตก งั้นมาดูเลยค่ะ อันนี้คือจ๋าหมอบอกว่าให้ไปคลอดได้แล้วนะคะ แต่ว่าจ๋ากะรออีกสักประมาณ1อาทิตย์ก็จะคลอดนี่ 9 เดือนแล้วนะคะ
อืม
9 เดือนนิดๆแล้วนี่ดู
ไม่มีแบบ
ไม่มีแตก
สักนิดนึงคือไม่มีเลยอะคือจริงๆนี่เนียนกว่าหน้าหนูอีกนะเนี่ย
ใช่ <laughs> อยากท้องสวยแบบนี้ไหม
เนียนมากใช่พี่ตอนนี้หนูกังวล
ถ้าใครอยากท้องสวยแบบนี้นะคะ ทุกคนขาดูจ๋าใช้2ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Eve Oil
อืม
กับ Booster Eve อันนี้ท้อง2นะน้องแพร
ค่ะโอ้โห
ท้องแรกพี่ใช้แค่ Booster ก็ไม่มีแตกลายเลย นี่คือซากที่จ๋าใช้นะทุกคน
โคตรเยอะเลยอะ
จริงๆมันมีเยอะกว่านี้เองน้องแพรเห็นใช่ไหม
อันนี้คือครั้ง
อันนี้คือเก็บไว้นี่กล้องหันมาดูค่ะ
โอ้โห
นี่คือซากที่เก็บไว้นี่คือที่ใช้แบบหมดแล้ว นี่ตั้งแต่แบบโอ้โห
ยุคแบบโอ้โห
ยุคไหนแล้ว อันนี้ก็คือกลัวคนไม่เชื่อว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ใช้ของตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเอามาให้ดู
ว่าใช้ อืมโอ้เยอะมาก
ท้องแรกใช้แค่ booster ท้องยังไม่แตกเลย แต่ท้องเนี้ยท้องสองมันจะใหญ่กว่าท้องแรก ก็เลยมีตัวนี้ตัวช่วยเสริม
อ๋อ
นี่มีชื่อว่า Eve Oil มันเป็นตัวช่วยทำให้ผิวว่ามันยืดได้ดีกว่าเดิมนึกออกไหมเหมือนถุงพลาสติกอะที่มันแบบยืดเยอะๆอะ
เพราะว่าพุงเราต้องขยายใช่ไหมคะ
ใช่มันทำให้ไม่แตก น้องแพรลองใช้แล้วใช่ไหมอ่ะลอง
อืม
นะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยป้องกันผิวแตกลาย แล้วก็ช่วยทำให้รอยแตกลาย หรือว่ารอยแผลเป็นจางลงด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีแผลคีลอยด์มันก็ช่วยด้วยนะน้องแพรตัวเนี้ย
โอ้
ใช่ใช่เวลาเราทำหน้าอกมาหรือว่าเราผ่าคลอดอ่ะมันช่วยด้วยนะคะ
ก็คือทาเลยใช่ไหม
ใช่ ส่วน Booster Eve ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้แบบว่าผิวมันมีความชุ่มชื้น ไม่ป้องกันผิวแตกลาย แล้วก็ช่วยทำให้รอยแตกลายจางลงที่สำคัญ เป็นคุณแม่เราจะรักแร้ดำนี่เป็นคนท้องใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เนี่ยรักแร้ดำมันเริ่มดำแล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราใช้ Booster Eve ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของกระจ่างใสทำให้แบบผิวกระจ่างใสทั้งตัว รักแร้หายดำง่ามขาง่ามก้นก็หายดำนะคะ นี่ใช้คู่กันแบบนี้ค่ะน้องแพรน้องแพรใช้อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปให้ใช้แล้วชอบใช่ไหม
ชอบมากเลยค่ะตอนนี้หมดไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ
นี่ นี่สิเข้ามาดูใกล้ๆเลยจ้ะเนี่ยท้องเงาๆสวยๆนี่นะคะ
เนียนมากค่ะ
ก็ใช้ตั้งแต่แบบยังไม่ท้องยันท้องคนแรกยันคลอดก็ไม่แตก แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆรักแร้จากดำๆก็หายดำไปแล้วรอบนึง แล้วก็ท้องอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็
คือจะคลอดแล้ว
กำลังจะไปคลอดแล้วนะคะน้องแพรเรื่องของเรื่องก็คือ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปคลอดก่อน แล้วพี่ขอฝากน้องแพรด้วย อันนี้ท้องสองแล้ว พี่รีวิวให้ทุกคนเห็นแล้วว่าท้องมันไม่ได้แตกจริงๆ งั้นพี่รบกวนน้องแพรด้วย ช่วยรีวิวต่อจากพี่ด้วย ให้ทุกคนเห็นว่าท้องมันไม่แตกจริงๆ หลังจากใช้ 2 ตัวนี้ หรือใครที่ไม่ได้ท้องก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยลดรอยแผลเป็น รอยแตกลาย รอยยุงกัด รอยต่างๆ ที่เป็นแบบรอยแผลเป็นต่างๆ ตัวนี้ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสรักแร้หายดำง่ามขางับก้นก็หายดำนะคะ พี่ฝากไว้ด้วย <laughs> พี่ขอตัวไปคลอดก่อนนะลูก <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
ไปเลยเหรอคะ
ไม่ได้มีแค่จ๋านะคะที่ใช้แล้วเห็นผล มีรีวิวจากผู้ใช้จริงเยอะมาก รีวิว 2 ตัวนี้นะคะ ใครใช้อยู่เอารีวิวมาช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะ 390 390 ใครสนใจสั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยนะ บ๊ายบาย